Black Beacon จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่การเดินทางสุดยิ่งใหญ่ข้ามกาลเวลาและจักรวาล กับเกมแนวไซไฟแอคชั่น RPG ที่พัฒนาโดย Glowhound และเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นเกมนี้มาประมาณ 10 ชั่วโมงด้วย The moof ไปเจออะไรมาบ้างวิดีโอนี้มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันครับ เนื้อเรื่องของเกม Black Beacon สำหรับผมนั้นมองว่าล้ำมาก ผู้เล่นจะรับบทเป็นผู้หยั่งรู้คนต่อไป ที่จะมารับช่วงต่อจากคอสมอสซึ่งเป็นผู้หยั่งรู้คนก่อน setting ฉากหลังจะว่าด้วยการกำเนิดขึ้นของเสาหินสีดำที่เกมเรียกว่า Beacon ว่ากันว่า Beacon นั้นมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งความสำคัญของ Beacon คือการที่มันสามารถสร้างสภาวะ Anomaly ขึ้นมา Beacon ในสถานะตื่นตัวจะทำให้ Anomaly เกิดขึ้นบ่อยมากๆ โดยคุณสมบัติของ Anomaly คือการเกิดสภาวะแปรปรวนของสภาพแวดล้อมแบบไม่มีที่สิ้นสุด มันจะส่งผลต่อทั้งระบบโครงสร้างและการไหลของเวลาครับพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ Anomaly ที่เกิดจาก Beacon จะทำให้ผู้ที่หลงเข้าไปในนั้นข้ามไปยังมิติอันซับซ้อน อาจเป็นได้ทั้งการย้อนอดีตหรือว่าการเดินทางไปยังอนาคต ยิ่งเข้าไปลึกและห่างไกลจากเขตแดนรอบนอกมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะติดอยู่ด้านในจะมีสูงมากๆ และไม่สามารถออกมาได้อีกเลย Beacon จึงได้รับการปฏิบัติจากผู้คนในหลากหลายวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน บางก็มองว่ามันเป็นสิ่งต้องห้าม หรือบางกลุ่มก็เทิดทูนให้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพบูชา ทีนี้ Beacon ที่จะเป็นจุดตั้งต้นของเกมจะถูกเรียกว่าหอสมุดบาเบล มันคืออาคารเขาวงกตที่ถูกสร้างขึ้นมานับพันๆปี เพื่อห้อมล้อมเสา Beacon เอาไว้ภายใน โครงสร้างที่บิดพลิ้วจากผลของ Anomaly นำพามาซึ่งการศึกษาทำความเข้าใจสิ่งอัศจรรย์นี้เรื่อยมาครับ อีกทั้งข้อมูลในเกมยังระบุด้วยว่าหอสมุดบาเบลคือ Beacon ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบอีกด้วย คอสมอสที่ทำหน้าที่ดูแลหอสมุดแห่งนี้ได้ส่งต่อเข็มกลัดประจำตัวผู้ดูแลหอสมุดให้กับเราก่อนที่เขาจะจากไป จากนั้นผู้เล่นจะเดินทางเข้าสู่หอสมุดนะครับเราจะได้รับการต้อนรับจากผู้ติดตามคอสมอสซึ่งก็จะมารู้ในภายหลังว่าคนกลุ่มนี้คือสมาชิกสหพันธ์อีเมอันสหพันธ์ดังกล่าวก่อตั้งขึ้นเพื่อค้นหาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Beacon ทั่วโลกร่วมกับสหพันธ์ลับอื่นๆในขณะเดียวกันพวกเขาก็พยายามศึกษาทำความเข้าใจเสาหินสีดำเหล่านี้มาโดยตลอดจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในตอนที่หอสมุดบาเบลเกิด Anomaly ขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ตัวเอกถูกดูดข้ามไปยังมิติอื่นในช่วงเวลาอนาคตต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับ monster ที่เข้ามาแทรกแซงและการปรากฏของวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่ในตอนนั้นเองที่เอเรียซานหนึ่งในสมาชิกสหพันธ์อีเมอันบอกกับเราว่าสิ่งนี้จะเป็นบ่อเกิดของการทำลายมิติทั้งมวลและเราจะต้องหาทางยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นโดยคนที่จะช่วยเราได้มีชื่อว่าแทสนีตอนนั้นเองที่เราจะถูกส่งกลับมายังช่วงเวลาปัจจุบันอีกครั้งเพื่อเล่าสิ่งที่เห็นให้ทุกคนได้รับรู้รวมทั้งตัวเอเรซานในช่วงเวลาปัจจุบันอีกด้วย
Farewell. Oh, I guess it's see you later.
การผจญภัยของกลุ่มตัวเอกจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ โดยเราจะได้เดินทางไปยังช่วงเวลาต่างๆ เพื่อไขปริศนา ตามหาตัวละครแทสนี่ แล้วค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิธีการยับยั้งหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ปฐมบทเรื่องราวของ Black Beacon ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับผมจุดที่ชอบเกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อเรื่องก็คือ ทีมสร้างเขาใส่ cutscene สวยๆมาให้เราได้ดูด้วย แล้วก็มีบทแปลไทยที่แปลค่อนข้างดี นอกจากนั้นเกมจะมีหมวดหมู่พจนานุกรมให้ผู้เล่นได้เข้าไปอ่านทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง ผ่านหัวข้อต่างๆนะครับทำให้เราเข้าใจทั้งคำศัพท์เฉพาะความเป็นไปของจักรวาลนี้ รวมทั้งการตีความตำนานต่างๆ ให้เข้ากับเนื้อเรื่อง เนื่องจากตัวเกมจะหยิบเอาตำนานของวัฒนธรรมบนโลกมาใช้งานด้วยอย่างที่ผมได้เจอก็จะมีตั้งแต่ตำนานฟาโรห์เทพเจ้าของชาวอียิปต์โบราณ หรือว่าแม้แต่นครที่สาบสูญผู้เล่นที่สนใจก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ซึ่งเอกสารเหล่านี้จะปลดล็อกตามเนื้อเรื่อง แล้วก็จะได้พบกระจัดกระจายอยู่ในแผนที่ ระหว่างที่เราเล่นในโหมดเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่องเสริมนั่นเองครับ Black Beacon นำเสนอกราฟิกสไตล์แอนิเมชันที่สวยงามเข้าถึงง่าย ตัวละครแต่ละคนก็ถูกคิดมาแล้วว่าควรจะมีลักษณะนิสัยแบบไหน แล้วก็ต้องมีความปัจเจกเฉพาะตัว จะได้ไม่ทับทางกันครับ ซึ่งก็หมายความรวมไปถึงทักษะความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาด้วย จุดเด่นแรกของเกมก็คือ option ในการเลือกมุมกล้องครับ ระหว่างมุมกล้องด้านบนกับมุมกล้องอิสระ ซึ่งผู้เล่นสามารถสลับไปมาได้ ซึ่งมุมกล้องทั้งสองแบบจะมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานไม่เหมือนกันด้วย มุมกล้องด้านบนจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมของฉากต่อสู้นะครับ ลดอาการเวียนหัวของผู้เล่นที่ไม่ถนัดมุมกล้องแบบ free look ที่จะมีการหมุนกล้องไปมาตามการเคลื่อนไหวของตัวละคร กลับกันมุมกล้องอิสระจะให้อรรถรสของการต่อสู้ที่ดุเดือดกว่า เพราะระยะที่ใกล้กับตัวละครทำให้มองเห็น movement ของศัตรูที่กำลังโจมตีเข้ามาได้ง่าย ส่งผลต่อเนื่องให้ผู้เล่นสามารถกดตั้งรับ กดหลบ หรือว่าโจมตีสวนกลับได้คล่องกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นกับความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ถนัดมุมกล้องจากด้านบนมากกว่าเช่นกัน ยังไงก็ตามมุมกล้องแบบ free look สำหรับผมมองว่าจะช่วยเรื่องการมองเห็นเส้นทางลับ หรือว่า object ที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากตัวเกมออกแบบมาให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมในการสำรวจฉากด้วย ขยายความเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือ โครงสร้างหลักของเกมจะแบ่งออกเป็น chapter และฉากย่อยครับ เมื่อเข้าสู่ด่านเราจะต้องวิ่งสำรวจแผนที่ด้วยตัวเอง ซึ่งเกมก็จะมีระบบนำทางให้บนหมายเหตุที่ว่า ระบบนำทางจะบอกเส้นทางสำหรับดำเนินเนื้อเรื่อง แต่ว่าจะไม่บอกทางลับหรือว่าตำแหน่งของกล่องสมบัติที่ซ่อนอยู่ ฉะนั้นถ้าเราจะเก็บสมบัติให้ครบก็จะต้องหาเส้นทางด้วยตัวเอง นอกจากนั้นในบางด่านจะมีคำใบ้และปริศนาในการหาทางไปต่อด้วย ซึ่งการใช้มุมกล้องแบบ free look ก็จะทำให้ดูได้ง่ายกว่า ยกตัวอย่างเช่นด่านที่มีทางไปหลายทาง คำใบ้จะบอกว่าทางที่ถูกต้องจะเป็นเส้นทางที่มีคบไฟถูกจุดมากที่สุดอะไรทำนองนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมที่ไม่ถนัดไขปริศนาก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเกมจะมีระบบตัวช่วยให้ สมมุติว่าเราหาทางไปไม่ถูกสักที แต่ว่าในท้ายสุดเกมก็จะช่วยเราเข้าสู่การดำเนินเนื้อเรื่องต่อได้ครับ ทีนี้จุดที่ผมชอบของเกมนี้ก็คือระบบต่อสู้ ผู้เล่นจะสามารถเลือกสมาชิกทีมได้มากสุด 3 คน โดยตัวละครทุกตัวจะมีอาวุธที่จำเพาะกับตัวเอง มีการโจมตีแบบ normal attack ซึ่งจะขึ้นกับอาวุธที่พวกเขาใช้ แน่นอนว่าอาวุธจะมีผลของระยะการโจมตีและก็อัตราเร็วในการโจมตีได้ไม่เท่ากัน ตัวละครแต่ละคนก็จะมี skill ให้เลือกใช้ 2 skill ท่าไม้ตาย 1 ท่า และที่เหลือก็จะเป็น skill หยุดเวลา ซึ่งเป็นพลังจากจี้ที่คอสมอสให้กับตัวเอก Normal Attack ที่โจมตีโดนศัตรูจะเพิ่มแต้มพลังกาย แสดงผ่านไอคอนเล็กๆใต้แถบเลือดครับ แต้มพลังกายของตัวละครแต่ละคนก็จะตีความไม่เหมือนกัน แล้วก็จะหายไปเมื่อเราเรียกใช้ skill ซึ่ง skill ก็จะมีระบบ cooldown มาตีกรอบด้วย ระบบต่อสู้ขั้นพื้นฐานจึงเป็นการผสมผสาน normal attack เพื่อสะสมแต้มพลังกาย แล้วก็ตามด้วยการกดใช้ skill สลับไปมา ความเจ๋งก็คือตัวละครแต่ละคนก็จะมีวิธีการใช้ skill ไม่เหมือนกันครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพตามนี้ Black Beacon จะมีโหมดสอนเล่นตัวละครแต่ละตัวให้เราเริ่มจาก Zero Zero คือตัวละครเริ่มต้นที่ผมมองว่าเป็นสาย combo ที่เล่นมันมาก เพราะ skill ของเธอจะกดซ้ำได้เพื่อให้เกิด combo แบบใหม่ คำอธิบายบอกว่า skill หนึ่งของ Zero จะมีชื่อว่าปีกลู่ลม ซึ่งเป็นการเรียกนกออร่าออกมาโจมตีศัตรูครับ จากนั้นถ้าเรากด skill หนึ่งซ้ำอีกครั้ง Zero จะกระโจนเข้าไปอัดศัตรูด้วย damage ที่รุนแรงขึ้น โดยเราจะเรียก skill นี้ว่าปีกคมดาบ การใช้ skill นี้จะเป็นการสะสมแสงปีกไปเรื่อยๆจนเต็ม เพื่อให้เราสามารถใช้ skill ที่ 2 ได้ ซึ่งเกมจะเรียก skill นี้ว่าคมวิภาขยับปีก มันจะเป็นการเสริมพลังให้กับซีโร่เข้าสู่สถานะอัปเกรด จากนั้นถ้าเรากด skill 2 อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเข้าสู่สถานะคืนแผดเผา ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีม combo ของซีโร่จึงเป็นการโจมตีไปพร้อมกับการเสริมพลังให้กับตัวเองและทีม กระทั่งเมื่อเกจท่าไม้ตายเต็มก็จะเป็นการจบ combo ได้แบบสะใจคนเล่นมากๆครับ
Fluttering wing. Onto. End it all.
ตัวละครคนที่ 2 ที่ผมเลือกมาก็คือเอนกิ เอนกิจะมีทักษะในการใช้ปฏิกิริยาของ skill เพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ไกล แล้วก็ร่าย debuff ไปพร้อมกัน skill หนึ่งของเขาจะเป็นการปล่อยบอลพลังงานออกไป จากนั้นเราจะใช้ skill 2ฟาดบอลพลังงานออกไปโจมตีศัตรูครับ เมื่อบอลพลังงานโดนศัตรูมันจะลอยกลับมา ให้เราใช้ skill 2ฟาดซ้ำกลับไป บอลพลังงานจะแปรสภาพเป็นมวลพลังงานทรงกลมต่อกัน แล้วก็หมุนวนเพื่อทำ damage ไปพร้อมกับลดพลังต้านทานของศัตรู เอนกิจึงเป็นตัวละครที่เด่นเรื่องการโจมตีจากระยะไกล และคอยสร้าง debuff เพื่อให้เราสลับเพื่อนในทีมออกมาทำ damage ได้รุนแรงขึ้น หรือจะเป็นตัวละครที่ 3 ชามาช ชามาชจะเน้นการโจมตีอะไรก็ได้เพื่อสะสมเกจโทสะจนทำให้เขาเข้าสู่สถานะกฎหมายจุติ ที่ทำให้เขาไม่สามารถใช้ skill ได้ครับ แต่กลับกันมันทำให้ normal attack ของเขารุนแรงมากกว่าเดิม ชามาชจะมี skill กางโล่และเคาน์เตอร์ได้ด้วย ซึ่งเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบตั้งรับและโต้กลับ แน่นอนว่าการทำแบบนั้นก็จะเป็นการเพิ่มเกจโทสะได้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวละครแต่ละคนก็จะมอบประสบการณ์การเล่นให้ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งเราสามารถกดสลับตัวละครระหว่างต่อสู้ได้เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะระบบต่อสู้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆด้วย เช่น gameplay จะมีการกดค้างเพื่อโจมตีหนักสำหรับขัดขวางและหยุดการโจมตีของศัตรูที่แสดงด้วยวงกลมออร่าสีเหลือง ระบบคอมโบปะทุที่จะเกิดขึ้นเมื่อคอมโบชาร์จพลังพร้อมแล้ว ผู้เล่นสามารถกดปุ่มคอมโบปะทุเพื่อเปิดใช้งานสกิลนี้ให้กับทีมของเรา เกมจะอธิบายว่าเมื่อเข้าสู่สถานะนี้ สมาชิกในทีมทั้งหมดจะได้รับโบนัสที่ช่วยฟื้นฟูพลังกาย และลดเวลา cooldown ของสกิล หรือว่าจะเป็น mechanic ของการเรียกใช้สกิลหยุดเวลาก็มีรูปแบบอื่นๆด้วย เช่นการเรียกใช้ในระยะไกล หรือว่าการ trigger หยุดเวลาอัตโนมัติในตอนที่ผู้เล่นกด Perfect Dodge สำเร็จ การโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งใส่ศัตรูที่ถูกหยุดเวลาจะเกิดสถานะ Chrono Burst ซึ่งจะทำให้เกิดการระเบิด damage สูง 1 ครั้งเมื่อสิ้นสุดการหยุดเวลาครับ Chrono Burst จึงเป็นคอมโบที่เหมาะกับการเน้นทำ damage ให้ได้เยอะๆในช่วงเวลาอันสั้น มีระบบที่เกมเรียกว่าการเชี่ยวชาญ Anomaly ธาตุทำให้การโจมตีศัตรูมีการสะสมค่า Anomaly เมื่อเกจนี้เต็มนะครับศัตรูจะเข้าสู่สถานะผิดปกติ โดยแต่ละธาตุก็จะให้เอฟเฟกต์แตกต่างกัน
Need an umbrella?
ฉะนั้นเรามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า Combat System ของ Black Beacon นั้นมีรายละเอียดที่หลากหลายเลยครับทำให้การต่อสู้ไม่จำเจ เล่นเพลินๆได้ยาวๆ ในด้านของการได้มาซึ่งตัวละครใหม่ก็จะอาศัยระบบกาชานะครับ โดยเกมจะมีแจกให้ฟรีผ่านระบบ challenge ของเกมอยู่แล้ว เท่าที่ผมเล่นมาก็เปิดฟรีไปประมาณ 40 ครั้งนะครับ ได้ตัวละครใหม่ๆมาทดลองเล่นหลายตัว รวมทั้งอาวุธก็จะได้ผ่านระบบสุ่มกาชาเช่นกัน ตัวละครของเราจะเก่งขึ้นด้วยการอัพเลเวลผ่านไอเทม EXP ไอเทมทรัพยากรสำหรับเลื่อนขั้น รวมทั้งอาวุธก็จะต้องอัปเกรดเพิ่มเลเวลให้ด้วยเช่นกัน ไอเทมสำหรับพัฒนาตัวละครก็จะได้จากการเล่นในโหมดทรัพยากรที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นฟาร์มทรัพยากรโดยเฉพาะ เกี่ยวกับระบบการเล่นในรูปแบบอื่นๆ จะนำเสนอผ่านการสำรวจฉากครับ เช่นการใช้สกิลของตัวละครบางคนในการวาร์ปข้ามแพลตฟอร์ม เพื่อให้เราไปยังพื้นที่เป้าหมาย มินิเกมที่ให้เราเดินบนตารางโดยใช้สกิลข้ามช่อง ผู้เล่นจะต้องจดจำว่าตำแหน่งไหนยืนได้ และตำแหน่งไหนเราจะร่วงลงไปด้านล่าง ซึ่งทำให้เราต้องกลับไปเล่นใหม่ มีระบบการไขปริศนาคำใบ้ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้อง และการกดกลไกเส้นทางลับ หรือการสังเกตภาพเบาะแสย้อนอดีตเพื่อมองหาเส้นทางที่ถูกต้อง นั่นทำให้การสำรวจฉากไม่ใช่แค่การวิ่งไปให้ถึงจุดหมายเท่านั้น แต่ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการหาทางไปต่อ แล้วก็สำรวจเส้นทางด้วย โหมดการเล่นอื่นๆ นอกจากเนื้อเรื่องหลัก เท่าที่ผมได้ลองเล่นก็จะมีหัวข้อศิษย์หัวหน้าบรรณารักษ์ที่ให้เราฝึกใช้สกิลต่างๆ ผ่านบททดสอบ เช่นหัวข้อ Chrono Burst ก็จะเป็นการฝึกให้เราใช้ Chrono Burst เอาชนะศัตรู หัวข้อปัดป้องก็จะเป็นการฝึกใช้สกิลหยุดเวลาและการทำ Perfect Dodge ไปพร้อมกับการเอาชนะศัตรูในระยะเวลาที่จำกัด หรือจะเป็นโหมดไร้สิ้นสุดที่ให้ผู้เล่นต่อสู้กับศัตรูไปเรื่อยๆ อยู่รอดไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ และท้ายสุดเกี่ยวกับ gameplay ที่ผมชอบก็คือฉากสู้บอสครับ บอสนั้นถือว่าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ที่แน่ๆก็คือบอสไม่ได้จบแค่ phase เดียว แต่มีอย่างน้อย 2 phase ให้เราได้รับมือ ซึ่งแต่ละ phase บอสก็จะมีรูปแบบการโจมตีไม่เหมือนกัน ฉากสู้บอสจึงถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Black Beacon เลยก็ว่าได้ครับ โดยสรุปแล้ว Black Beacon จากประสบการณ์ของผมก็มองว่าตัวเกมมีจุดเด่นในด้านของเนื้อเรื่องที่เกี่ยวพันกับเวลาจากอดีตปัจจุบันสู่อนาคต การผจญภัยของตัวเอกจึงเป็นการเดินเรื่องที่ชวนให้เราอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็มีการสอดแทรกตำนานต่างๆ ให้เข้ากับบริบทของตัวเกม ระบบต่อสู้ก็ทำออกมาได้ดี สู้สนุก คอมโบเพลินดีครับ แล้วก็มีฉากปะทะบอสที่ท้าทาย ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไป การสำรวจฉากแม้จะไม่ได้เป็น map ใหญ่ แต่ว่าผู้พัฒนาก็พยายามจะสอดแทรกมินิเกม และก็ puzzle มาให้ผู้เล่นได้เปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นเกมนี้ได้ดีสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ Black Beacon เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับ ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS อีกทั้งยังเล่นใน PC ผ่าน Google Play Game ได้ด้วยนะ เอาละและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ก็หวังว่าเนื้อหาจะทำให้คุณผู้ชมรู้จักเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้น ใครดูแล้วอยากเล่นก็จัดกันได้นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ